8บทสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสม,มยังพระควาภารานะสียังวิหารติอิสิปัตะาเนมิขาทาเยตรัตตาโคพระคขวาปัจจาวค,คิเยพิขูอามันเตสิเทเวเมพิกเขเวอันตาปัพพระชิเตนะนะเสวิตพพาโยจายังกาเมสูกามะสุคันลิกานุโยโคหิโนคามู ปทุชนิโกอานาริโยอนัฏสันหิโตโยจายังอัตตกิลัมมะธานุโยโคทุโคอานาริโยอานัฏสันหิโตเอเตเตพิขเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาณะกรณีอุปสัมมาะอภิญญาสัมพธายะนิพพานญะสังวัตติ กัตตมาจะสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตนนอภิสัมพุทธาจะขุกรณียาณกรณีอุปสัมมายะอภิญญาญาสัมพูทายะนิพพานายะสังวัตติอายามีวะอาริโยอัตถังขีโกมาโคเสยญะทีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเนะอภิสัมพุทธาจักขู่กรณียากรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมพธทายะนิพพานยะสังวัตติ อิทังโขปนณะปิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกับปาริเทวะทุขะโทมะนัสูปายาสาปิทุกขาอปีเยหิสัมปโยโคทุกโขปีเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิดฉังณลาภปติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขา อีทังโขงปณะ,ะพิกเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัน,นหาโอนพะวิการนันทิราคะสะหะคตาตตตตาตาต,าต,าตาพินันทินีเสยยะทีทางกามะตันหาวิภาวะตันหาวิภาวะกามตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางโขงปณะ,ะพิกเวทุกคานิโรธค ทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัน,นหายะอเสสะวิราคะนิโรโธจาโกปฏินิสัคโคมุติอานาละโยอีทังโคปนาภิกเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอาริยสัจจัง ญาณมีว่าอริโยตถังคิโกมคโคเสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาโมสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัต จันติเมพิกเวปุเพอนันโนตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปะรินเยยยันติเมพิกเวปุเพอนันโนตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปะริน ยาตันติเมพิคเวปูเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยาณงอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิคเวปูเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยาณงอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจัง ปาหาตับพันติเมพิกขเวปูเพ อนัตนตสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปนิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกเวปุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทางทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมพิกเว ปุเพอนันโสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตับพันติเมพิกะเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกะตันติเมพิกเวปุเพอน,นันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขงุงอุทปาทิยานะอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิจาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทางทุกขนิโ,โรโธ ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอาริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุมอุทปาทิยานางังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขงปนิทางทุกข์นิโรธคามมนีปฏิปทาอาริยสัจจังภาเว ตับพันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานัอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโกปนิทางทุกขะนิโรทคามินีปฏิปทาอารยสศจจังภาวิตันติเมพิกเวปูเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานัอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ยาวกีวันจะเมพิขเวอิเมสูจัตูสุอริยาสาจเจสุเอวันติปริวันตังทวาทสาการังยะถาภูตังยานทัศนังณสูวิสุทธทางอโหสิเนวตาวาหังพิขเวสเทวเกโลเกสมารเกสสัพพมกสัสสัมมะสสมนม,มะนียา ปัจชายะสัตเทวะมนุษย์ยาอนุตารังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเมพิขเวอิเมสุจัตตูสุอริยสัสเจสุเอวันติปริวันตังทวาทะสาการังยะถาภูตังยานัทสนังสุวิสุทังอโหสิอาทาหังพิขเว สัทว์วกโลเกสมาราเกสัพมมเกสัสมนพัมมนิยาปชายะสัทวทวมนุสายะอนุตารังสัมมาสัมโพธิงพิสัมพุโทโธปจัจจญญาสิงยานันจัปนานะเมทสนานังอุอุทปาธิอกุปามีวิมุติอายะมติมาชาตินัตถานิปุนัพพะโวติอิทะมะโวจะ พระขาวาอัตามนาปัจจะวคียาพิกูพระขวโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปานะเวยยะกะระนัสมิงพันยะมาเนายญสมัมมาโตคุณทัญสะวิระชังวีตมะลางธรรมมจากขุงอุทปาธิยังกิจจิสามุทะยามัตทางสัพพันทางนิโรธ ธรรมันติปวติเตจกเักภักขวตาธรรมะจักเกปุมมาเทวาสัทธมนุษย์าเวสุงเอตัมพักขวตาภาราณสียังอิสิปะตะเนมีคาทาย,ยอนุตารังธรรมะจักกังปวติตังอัปปติวัติยังสามเเนาวาพรมเเนาวาเทวีนาวามาเรนาวาพัม,มุนา วาเกณจิวาโรกัมมินติภุมมานังเทวานังสัตทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสักธรรมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราธิกานางเทวานังสัตทังสุตวาตัวติงสาเทวาสักธรรมนุสสาเวสุงตาวติงสานางเทวานังสัตทังสุตวา ยามาเทวาสัทมนุสซาเวสุงยามานังเทวานังสัตทางสุตวาตุสีตาเทวาสัทมนุสซาเวสุงตุสีตานางเทวานังสัตทางสุตวานิมานะราตีเทวาสัทมนุสซาเวสุงนิมานะรตินางเทวานังสัตทางสุตวาปารนิมิตวะสาวตีเทวาสัธะ มนุษย์ซาเวสุงปาระนิมิตะวะสวัตตินังเทวานางังสัตทังสุตวาพรมมากายิการเทวาสัตสัรมนุษย์ซาเวสุงเอตัมภควาตาภารานะสียังอิสิปะตะเนมิคาทายานุตตรังธรรมมาจาก,กังปาวัตติตังอัปปวัตติยังสามาาาัมมเนนวาพัมมนนวาเทเวนาวา มาเรนาวาพัมมุนาวาเกนาจิวาโลกัสมินติอิติหาเตนะคเนนะเตนะมูหุเตนะยาวะพัมมะโลกาสัตโธอับคุดคัดคัดฉิอายันจะทะสาัสาหัสสีโลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิ ัมปเวทีอัปปมาโนจโอราโลโอภาโสโลโกเกปาตุระหูสิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัทธโคภะขวาอุทานังอุทานเนสีอัญญาสิพระตะโพกุลทันโยัญญาศิวะตะโพกุลทันโยติอิติหหังอาญาสัมมาตกุลทันญัสะัญญากุลทันโย เววนามังอะหสิติก้าวพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสัทธรรมสารธิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโภภควาติสิบธรรมานุสติ สวาคาโตภพระขวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยุหิติสิบเอ็ดสังคานุสติสุปฏิปันโนพระขวตโต้สาวกสังโฆจุปฏิปันโนพระขวตโต้สาวกสังโฆยายาปฏิปันโนพระขวตโต้สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระวตโต้สาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตฐาปุริสาปุคะรา เอสัพพกวัตโตซาวะกสังโคอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอันเลีกะรณีิโยอนุตตารังปุญญาเขตตังโลกาสานติสิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธารัตนังโอสัทางอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษย์สานังพุทธเตชีนัสโธทีนา นัสสันตุปัทถวาสัะเพทุกขาวูปัสเมตุเตสักตวาธรรมราตนางโอสัทางอุตมังวรังปะริราหูปัสัมมานังธรรมาตีเชนัสโธตนานัสสันตุปัทถวาสัะเพพระยาวูปัสเมตุเตสักตวาสังฆาตนางโอสัทางอุตมังวรังอหูเนยยังปะหูเนยยังสังฆาตีเชนโสโธตนา นัสสันตุปัตวาสเพรคาวูปะสเมนตุเตสิบสามภาคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังจัดตุสัจ้าสพังระสั่งเยปิวิสุ่งนราสภาตันหั่งกระราทยพุทธาอัตวีสตินายกาสเพปฏิติตาไมหั่งมาตเกเติมุนิสลา ซีเซปฏิตโตไมฮังพุทโทธธรรมโมทวิโรจนีสร้างโคปฏิตโตไมฮัองอุเรัภพกุณาการโรหาทะยมีอนุรุทธโทโซาดีปุตโตจัตถกินีกุลทันโยปฏิปิคาคาสงโขคันลานโนจาวามเกทักกินีสวนณีไมฮัองอาสุงอานันทราหูลากัสปูจัมมหานามุงอุภาสุ่งวามะโสตะเกกีสโตปฏิปิติภาคาสงสุนียูวะปะพังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโนโซพิโตมุนิปุงคาโวกุมารกัสโปเทโรมะเฮสิจิตวาทาโกโซไม่แห้งวาเทเนนิจังปฏิทาสีคุนากาโรปุนโนอังคุริมาโรจะอุปาลีนัสซีวาลีเทลาปัจจิเมชาตานราเตติลกามัมะเซซาสิติมาเทลา วิชิตงคินาซาวกาเอตาสีติมหาเทดาชิตตวันตัวคินราซาชลันตาสีละเตเชนอังคัมังเคสุสันชิตารัตนางปุระตอาสิทักคินีเมตตสุตะกังทักคังปัจโตอาสีวะเมังคุลิมาละกังคันธโมรปริตันจะอาตานาติยสุตะกังอากาเซชะทนางอาสีเซสาปการาชันชิตา ชินานาวรักสัมยุตตาสัตตปาการรังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัญชตุปัทวา,าเสซสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัชเร ชีนาปัตชมรัชชมหิวิหารันตังวหิตาเรสทธาปารินตุมังสเพเ,เตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันตุสุขุตุสุรโคชีนานุภาเวนะคิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะคิตันตาราโยสัทธธรมานุภาวะปาริโตจารามิชีนาปัจเรติสิบสี่บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสัจสมะพินิมิตะสาวุทันตัง คีเมครังอุที่ตะโูราสาเสนามารังธานานิธรรมวิทินาคิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคะลานิมาราติเลกามพิจุชิตาสภาวะติงโครัมปนาราวกามัททายขังขันตีสุทันตวิธินาคิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคะลานินาราคิลิงัจจวรังอติมัททาปูตัง ทาวกิจกรรมะสนิวะสทารุนันตังเมตตามพูเสกะวิธินาคิตวามุนินโทตันเตจ่าสาภาวะตุเตชัยยมังคลรานิอุคิดตัคัตฆะมาติหัตถาสุทารุนันตังทาวันติโยชนละปะถังคุลมาละวันตังอิทีพิสังกัตมโนคิตาความุนินโทตันเตจะสาภาวะตุเตชัยยมังคลรานินนกัตตวานากัตทะมุทธารังอีวะขับพินิยาจินจายสุทัว่าจนางชนะการยามัชเช สันตินะโสมะวิทินาคิตวามุนินโทตันตีชาสาภาวะตุเตชัยมังคลานิสัจจังวิหายะมาติสัจจก,กะวะทาเกตุงวาทาพิโรปิตมะนางอัติอันทภูตังปัญญาปฏิปจ,จริตโตคิตวามุนินโทตันตีชาสา,าวาะวตุเตชัยมังคลานิ นันโทป,ปน,นันทพูชาคังวิบูธังมหิตติงปุตเตนะเทระผุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสาวิธินาคิตวมุนินโทตันเตชาสาภาวะตุเตชยามังคารานิทูกขาหะทิทิผู้ชเคนะสูทัทถะหัตถังพม,มังวิสุทธิจุติมิทธิภก,กาพิธานังยานาเัฒนะวิธินาคิตวมุนินโทตันเตชาสาภาวะตุเตชยามังคารานิเอตตาปิพุทธยามังคาะอัตถคาถา โยวาจโนทินะทินสรตีมตันทีหิตวานะเนกาวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขังอธิฆาเมยยะนโรสปันโยมหาการุณิโกนาทหิตายะสภปนินางปุเรตวาปารมีสัพพปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชันโตโพธิยาโมเรศกยานังนันทิวัฒโนเอวังตาวัง วิชโยหหิชยันสูชยมังคเรอปาราชิตปัลลังเกสีเซปทฏภิโปคาเลอภิเซเกสัพพุทธานาอคาบัโตปโมทติสุนักันตังสุมังคลังสุปะาทังสุมุตตังสุขานุสุมุหุตตัวจะสุยังภูมาจริสุปทักินังกายะกรรมังวาจกรรมังปัทักินังปทักินังมนกรรมังปฏิณิเตปทักินาปทักินานิกัตตวาลพันตถะปัทถกินี ภวตุสภามังคลังรักขันตุสภเทวตาสภพุทธานุภาวนะสทาโสธีพาวันตุเตพระวัตูสภามังคลังรักขันตูสภเทวตาสภธรรมานุภาวนะสทาโสธีพาวันตุเตพระวัตูสภามังคลังรักขันตุสภเทวตาสภสังคานุภาวนะสทาโสธีพาวันตุเตสิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเป ah ah ้ขาเรโพธิขาเรตหิงตหิงตาธรรมมาธาเนนภวันตุปูชิตาโสทิงกรุนเตทวิหารมัทเรเทราจมัชชาณวกาจะพิขาวสารามิกาธาณปะปะตีอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาผู้ชาเยปิจะอัทธสัมภาวาสังเซทชาตาอัทโวปปาติกานิญญานยานิกังธรรมวาะตินจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกาโรนตุสังฆยังทาตุจิรังสัตตังธรรมธรรมัตทราจะปุคราสังโคโหตุสมมโคว,วะอัถายะจะหิตายะจะ อมิรักขาตุสัทธรัรมโมสัเพเปปิธรรมะจาริโนวุตติงสัมปาปูเนยามะธรรมีอริยป,ปะเวทิเตปะสันนาหหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปะเวนชันโตกาเรเทโวปะวัสตสตุวุธธิภาว,วายะสัตตานังสัมมิทัง เนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอันตราชังนิจังรักขันติปุตะกังเอวังธรรมมีนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพาทสิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจะนิทุขาพยปตาจะนิพยาโสกป,ปิตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทงังสัพเพเทว,วานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัททายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหตุคัฉันตุเทวตาคาตา17ส,สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนาสติโหตุนิรันตรัง โหตูสัพังสุมังครังรักขันตุสะพเทวตาสะพัฒมานุภาเวนะโสตีหูตูนิรันตระโหตูสัพังสุมังครังรักขันตุสพพเทวตาสะพังฆานุภาเวนะโสตีหูตูนิรันตรง สัพเพผุทธาภรพตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะติเชนะรารักขังพันธามิสัพพสูสัพเพผุทธาภรพตาปจิกานันจะยังพลังอารหันตานันจะติเชียรรักขังพันธามิสัพพสูสัพเพผุทธาภรพตาปจิกานันจะยังพลังอารหันตานันจะเติเชียรรักขังพันธามิสัพพสูสัพเพผุทธาภรพตาปจิกานันจะยังพลังอารหันตานันจะติเชียรรักขังพันธามิสัพพสูสัพเพผุทาภรพตาปจกานันจะยังพลัง อรหันตานั้นจะเตชีนะระขังพ <Overwatch> ันธามิสัพพสูสัพเพุุธาภระปตาปจจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชีนะระขังพันธามิสัพพสูสัพเพภุธาภระปตาปจจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชีนะระขังพันธามิสัพพสูสัพเพพุธาภระปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชีนะระขังพันธามิสัพพสูสัพเพพุธาภระปตาปจิกานันจะยังพลัง ราหันตานั้นจกเตเชนระคังพันธามิสัพพโสด้วยอน,นิสงส์ ด้วยอนุภาพแห่งสัจวจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมุลพระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัทยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียนไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งราปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการทืนสาธุ คุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเร,องเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจตุรพิษพรใช้ทั้ง4คืออายุวันณนะสุขภาระเทินขออนุมโมทนากับครอบครัวยอดสศรษีทุกท่าน